สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาเมษและราศีเมษคลิปนี้เป็นคลิปรักสามเส้าประจำเดือนพฤษภาคม 2563 ดูตามลัคนาก่อนเป็นหลักแบบที่ฉบับไทย ท่านใดไม่ทราบลัคนาดูราศีได้นะคะ 13 เมษายนถึง 13 พฤษภาคมคือชาวราศีเมษค่ะ เราจะมาเปิดไพ่ของบุคคลทั้ง 3 แต่ว่าเรื่องราวทั้ง 3 ฝ่ายสามารถเกิดสลับด้านกันได้ และอาจจะมีทั้งตรงและไม่ตรงเลยก็ได้ เนื่องจากเป็นการอ่านภาพรวม พลังงานของคนหลายคนมาผสมปนกันนั่นเอง เพราะฉะนั้นขอให้ทุกท่านฟังเพื่อความบันเทิงหรือเก็บเป็นแนวทางก็พอ ไม่ต้องยึดติดกับคำตอบจนเกินไป เพราะว่าเราไม่ได้ดูแบบส่วนตัวนะคะ มาเริ่มกันที่ไพ่ของชาวเมษก่อนเลย ไพ่ของคุณได้ไพ่ที่ดีนะ มองไม่ออกเลยว่าตกอยู่ใน รักสามเส้าอะไรแบบนี้นะคะ ไพ่สองถ้วยค่ะที่คุณได้เป็นไพ่ของการปรับความเข้าใจหรือว่าการคืนดีกันก็ได้ แต่ว่าคือผู้อ่านมองว่าชาวเมษเนี่ย คุณยังรักคนคนนี้อยู่มากนะคะ แล้วก็ผูกพันกับเขาค่อนข้างมาก แล้วไม่สามารถที่จะตัดใจได้ง่ายๆหรอก มีราชาเหรียญเข้ามา ยังดูแลความสัมพันธ์นี้อย่างดีอยู่ และในบางท่านอาจจะยังรอคอยให้ความสัมพันธ์มันกลับมาเหมือนเดิมอยู่ ยังรักแล้วก็ยังคิดถึงเขามากๆด้วย ในบางคนที่เป็นครอบครัวหรือว่าแต่งงานหรือมีลูกด้วยกันแล้ว อันนี้ยิ่งแน่นแฟ้นไปกันใหญ่ คือมันยากจะตัดนะคะคือลึกๆในใจคุณยังรอเขาอยู่ประมาณนี้นะ ถ้าหากว่าเขากลับมาจริงๆเนี่ย คุณก็พร้อมที่จะให้อภัยเขาด้วย ในช่วงพฤษภาอารมณ์มันจะเป็นประมาณนี้ เสียดายความผูกพัน คิดถึงความผูกพันที่เคยมีร่วมกันมา แล้วความรักมันยังมีอยู่เยอะจริงๆนะคะ ไพ่สองถ้วยเนี่ยยังรักเขาอยู่ แล้วเขาก็อาจจะยังรักเรามากอยู่ด้วยเหมือนกันนั่นแหละนะ เมษเองก็คิดเรื่องนี้มานานแล้ว เหมือนกับชั่งน้ำหนักดูว่าระหว่างเลิกกับระหว่างไปต่อ อันไหนมันดีมากดีน้อยเสียมากเสียน้อยมากกว่ากัน แล้วคุณได้คำตอบประมาณว่าคุณยังอยากไปต่อ ยังไม่พร้อมที่จะเลิก ส่วนไพ่ของเขาค่ะ เขาได้ไพ่ Devil ขึ้นมา จริงๆแล้วไพ่ Devil นะเป็นไพ่ของรักสามเส้า การผูกมัด แล้วก็ยึดติดซึ่งกันและกัน เสพติดซึ่งกันและกัน ยึดเหนี่ยวเอาไว้ หลุดพ้นไปจากตรงนี้ยังไม่ได้อะไรแบบนี้นะคะ พื้นๆของเขานะ แต่ว่าสำรับนี้เนี่ยให้ความรู้สึกที่แตกต่างออกไป เขากำลังพยายามจัดการรักสามเส้าครั้งนี้อยู่ เขาอยากเคลียร์ และกำลังพยายามที่จะแก้ไขปัญหานี้อยู่ ทั้งที่เขาเองก็อาจจะรักทั้งสองฝ่าย หรือว่ามีความผูกพันทั้งสองฝ่ายนั่นแหละ แต่ว่าเขาอยากจะดับ อยากจะเคลียร์ปัญหา อยากจะจบดราม่าอะไรประมาณนั้นน่ะนะคะ ไพ่หกไม้เท้าของเขาเนี่ย ต่อเนื่องมาจากไพ่ห้าไม้เท้า เรื่องราวที่เกิดขึ้นสร้างความวุ่นวายให้กับชีวิตของเขาค่อนข้างมาก เขารู้สึกว่าชีวิตเขาทำไมต้องวุ่นวายขนาดนี้ทำไมมันต้องดราม่าขนาดนี้ เขาอยากจะเดินออกจากความสัมพันธ์ที่มันวุ่นวายนี้สักที หาวิธีการที่จะยุติปัญหานี้ให้ได้ประมาณนี้ ไพ่ Devil ของเขามาจากไพ่ The Star เขาอยากจะเทบรรยากาศนี้ออกไป อยากจะเริ่มต้นใหม่ เขาอยากจะมีชีวิตใหม่ เขาอยากจะมีความรักที่มันสดใสที่มันสงบที่มันอะไรแบบเนี้ย อีกครั้งหนึ่ง4ถ้วย Strength แล้วก็6ดาบที่เพิ่มเข้ามาผู้อ่านขอไพ่ขยายเพิ่มเติมนะอยากจะรู้ว่า6ไม้กับราชินีไม้ที่เขาได้คืออะไรมีความรู้สึกว่าเขาเหนื่อยกับความสัมพันธ์ที่มันวุ่นวายจริงๆทั้งๆที่ก็ยังรักอยู่ทั้งสองคนอะไรแบบเนี้ยเขาได้6ดาบเหมือนกับบุคคลที่3ที่ได้6ดาบเหมือนกันเป็นการทิ้งระยะห่างการปล่อยให้ทุกอย่างมันสงบลงตามระยะเวลานะคะมาที่ไพ่ของบุคคลที่3นะคะเรื่องราวเกิดสลับกันได้นะคะ คนที่3ได้ไพ่6ดาบความรู้สึกของเขามีความรู้สึกว่าเขาแบกรับอะไรค่อนข้างเยอะเขาเหนื่อยยังตัดสินใจไม่ได้เด็ดขาดและก็แก้ปัญหายังไม่ได้ด้วยสถานการณ์มันคาราคาซังก็เลยต้องปล่อยให้มันเป็นแบบนี้ความรู้สึกที่มันทิ่มแทงจิตใจและสถานการณ์ที่ทำให้สร้างความเจ็บปวดน่ะอาจจะมีการทะเลาะมีปากเสียงมีความไม่เข้าใจหัวใจมันไม่เป็นสุขรู้ว่ากำลังเผชิญกับอะไรรู้ว่าปัญหาคืออะไรแต่มันก็ถอนตัวออกยากแม้ว่าจะเจ็บใจแต่มันก็มีบางอย่างพลังของความรักอ่ะก็ยังดึงดูดให้เราต้องวิ่งเข้าไปอยู่ในจุดนั้นอยู่อันนี้พอเจออะไรเยอะๆแบกรับอะไรเยอะๆมันก็เหนื่อยใจก็เลยต้องปล่อยให้เป็นหกดาบเป็นอารมณ์ที่ปัญหายังอยู่เหมือนเดิมมันยังไม่ได้ถูกแก้ไขหรือว่าสะสางไปให้เคลียร์นะคะ แต่ว่ามันเหนื่อยก็เลยต้อง ผ่อนลงไม่รุกไม่เผชิญหน้าหรือแบบเงียบๆไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะถามว่าตัดใจไหมไม่ค่ะหกดาบยังไม่ได้ตัดใจเพราะถ้าเขาตัดใจได้เขาจะทิ้งดาบออกจากเรืออันนี้พายเรือไปแล้วยังเอาดาบไปด้วยนะก็เอาไปเก็บไปคิดอยู่เหมือนเดิมนะจะพยายามตัดใจแค่ไหนก็ยังตัดไม่ได้ก็ยังคิดถึงก็ยังรักก็ยังกอดยังอุ้มยังประคองความรู้สึกตรงนี้เอาไว้กับตัวเองกับตัวเขาอยู่นะทีนี้ไพ่ของคนกลางเนี่ยดูเหมือนเขาพยายามที่จะ ยุติความวุ่นวายที่เกิดขึ้นน่ะทำให้สถานการณ์มันเงียบไม่ให้มีการเผชิญหน้าหรือเว้นระยะในการติดต่อกับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งออกไปผู้อ่านมองว่าน่าจะเกิดกับบุคคลที่3มากกว่าต่างคนต่างได้6ดาบน่ะถอยห่างกันออกไปสักพักแล้วก็กลับมานั่งคิดหาวิธีเคลียร์ดราม่าอะไรแบบนี้มีการกลับมาขอปรับความเข้าใจกับชาวเมษอีกความรู้สึกหนึ่งคือต่างคนต่างเงียบเมษเนี่ยคือเงียบแล้วรอการที่จะได้กลับมาสานความสัมพันธ์ด้วยกันต่อหรือเริ่มต้นกันใหม่ประมาณนี้ส่วนบุคคลที่3เงียบเพื่อรอให้สถานการณ์สงบให้ตัวเองเจอทางออกหรือทางแก้ปัญหาแล้วเฝ้ามองดูความสัมพันธ์ของตัวเองเนี่ยตามลำพังก่อนส่วนคนกลางเนี่ยเงียบเพื่อหาทางยุติปัญหาดราม่า โอ้คุณได้ไพ่ใบเดียวกันกับเขาเลยนะคะไม่ได้ตัดใจไม่ได้ล้มเลิกความตั้งใจไม่ได้คิดที่จะเลิกกำลังนั่งเล็งอยู่ว่าควรจะแก้ไขยังไงควรจะจัดการยังไง แล้วให้ความสัมพันธ์ไปต่อได้พลังงานส่วนใหญ่ช่วงพฤษภาคมมันวนอยู่ประมาณนี้ค่ะมันไม่ได้มากไปกว่านี้ค่อยมาลุ้นกันต่อไปว่าเดือนต่อๆไปมันจะเป็นยังไงบ้างนะคะคร่าวๆนะคะอาจจะมีทั้งตรงและอาจจะไม่ตรงแล้วก็คำทำนายอาจจะไม่ได้ถูกใจทุกๆท่านนะคะผู้อ่านต้องขออภัยณตรงนี้ด้วยเนาะยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะขอบคุณมากๆสำหรับทุกการติดตามทุกไลค์ทุก dislike ทุกคอมเมนต์ทุกคำติชมด้วย เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปคลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ